มาท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ข้าว ข้าวกับหญ้าส่ำกัน โอ้ย ตาย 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 สิได้กินบ่เนี่ย ข้าว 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 หญ้า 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 ป๊าด พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ สิได้มาสามเอา อ้าว พวกนั้นแล่นพาเขาอีกแล้ว ไอ้ ไล่มา อันไหน เอาเพิ่นก็มาเกี่ยวแต่ไอ้คันแทนตัวล่ะ ไล่หมาพี่น้อง หมาก็มานำคน มาเบิ่งข้าว มาเบิ่งข้าว ฮะ ไอ้อจอเอแจะนี่ล่ะ เป็นตาได้กินบ่พี่น้อง สิได้สามเอา ข้าวก็ได้ งานนี้ก็ไคอยู่ดอกว่า เพราะว่าเพิ่นหว่านหนา หว่านหนานี่เพื่อว่าสิเอาไว้สามเด้นี่พี่น้อง นี่ตรงนี้ เอาไว้สามตรงกลางมันบ่ค่อยมีข้าว โอ้ย มามื้อใดกะว่าสิเอาไอ้ พี่น้องเคยกินบ่ เคยกินบ่บักอันนี้ ผักไอ้บ้านเฮาก็เอิ้นไอ้ยอดตำลึงเนาะ นี่ ยอดเพิ่นกินได้เด้ หน่วยเพิ่นก็กินได้พี่น้อง แต่น้อยๆ เพิ่น หวานหวาน หวานหวานเปรี้ยว แซ่บ แต่น้อยๆ ผลไม้บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ กินตามธรรมชาติ เนี่ย หลายเป็นตาหน่าย ยอดมันก็งาม เอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บพี่น้องเนี่ย จักมื้อสิเก็บอยู่ นี่ยอดเพิ่นนะ บ่ได้เอามีดมาถาง โอ้ย หม่องนี่ส่ำกันกับคนหัวโล้นเลยว่ะ <sighs> ข้าว ข้าวบ่ขึ้น ทางนี้ เป็นตาได้กินบ่พี่น้อง แต่ว่ามันงามอยู่ดอก เพราะว่าอันตรงกลางกะหญ้าหลาย เอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ คลิปนี้ก็สิลงไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปค่ะ